สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นกระแสนะครับว่าสำหรับใครไม่ทำวิธีนี้นะครับ Facebook เราจะโดนล็อกนะครับ หรือเข้าไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ของ Facebook Protect นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าทำยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับ เราไปฟังผู้ช่วยเขาอธิบายเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ มาที่หน้าเมนูของ Facebook นะคะ หรือว่าตรงขีด3ขีดนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ กดเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เข้ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เข้าที่ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณค่ะ
Okay.
อันนี้เราก็จะดูว่ามีตัวติ๊กถูกครบ 3 อันหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ครบเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เปิดการแจ้งเตือนนะคะ เราต้องกดเปิดให้หมดเลยค่ะ หรือว่าใครจะกดเปิดทั้งหมดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาเลือกอันนี้ต่อเลยค่ะ คือการเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นค่ะ
Okay.
กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ อันนี้มีให้เลือก3แบบเลยนะคะ มีทั้งใช้แอปยืนยันตัวตน มีข้อความ SMS แล้วก็คีย์รักษาความปลอดภัยค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่เลือกข้อความ SMS ค่ะ เห็น ใน Facebook นะคะ มีเพื่อนๆบ่นกันว่า ได้รับข้อความช้ามาก บางคนก็รอเป็นวันก็ยังไม่เข้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ใช้แอปยืนยันตัวตนดีกว่าค่ะ โดยการที่เราต้องเข้าไปโหลด ตัวแอป Google Authenticator นะคะ ใน Play Store ค่ะ อันนี้คือเราโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเปิดเข้าไปเลยค่ะ กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ แล้วเราก็กลับไปที่ Facebook ของเรา เราเลือกที่แอปยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ กดที่ตั้งค่าบนอุปกรณ์เดียวกันค่ะ นี่ค่ะ มันจะเด้งเข้าไปที่แอป Google เลยนะคะ กดตกลงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จำรหัสผ่านนะคะ
Okay.
แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ 6 หลัก กดเรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการต่อค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะขึ้นว่าเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้วค่ะ กดเรียบร้อย แล้วก็ลองเข้าเช็คอีกรอบนะคะ โดยเข้าที่ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณค่ะ ถ้าขึ้นติ๊กถูกทั้ง3อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ยังทำไม่เป็นนะครับ ก็คงจะ ทำตามได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ